สวัสดีครับ สวัสดีนักหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับไทยเชสดูเอลนะครับ วันนี้นะครับผมก็ เปิดเป็นรูปทรงเดิมนะครับ หมายงขวานะครับ คู่ต่อสู้ก็เปิดเป็นม้าเทียมขึ้นมานะครับ อืม คู่ต่อสู้เปิด ปูสามเบี้ยขึ้นมานะครับ จังหวะนี้นะครับ อืม ปูสามเบี้ยขึ้นมานะครับ เราก็ขึ้นไปก่อนครับ อืม จังหวะนี้คู่ต่อสู้ให้เรากินสอง อืม ทำไมครับ ก็กินครับ ให้กินก็กินครับ ก็ไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้มีแต้มอะไรหรือเปล่านะครับ อืม คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ท่านนี้ <laughs> เริ่มเดินแปลกๆแล้วนะครับ อืม ให้เรากินทำไมครับ จังหวะนี้ครับ ไปครับ จังหวะนี้เราทิ่มเบี้ยไล่ม้าเพื่อไปหงายได้นะครับ แต่ว่าหงายแล้วเราก็จะกลับไม่ได้นะครับ อืม กลับได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ๋อ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ ก็ทิ่มเบี้ยไปผูกนะครับ ไปครับ หงายไปเลยครับ จังหวะนี้นะครับ อืม ไปครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ก็คู่ต่อสู้ก็เดินหมาหลบมานะครับ ก็ไปครับ จังหวะนี้นะครับ ไล่ไม้อีกทีครับ อืม ทิ่มไปครับ กันโคนขึ้นนะครับ จังหวะนี้นะครับ อืม เราสู้กินสองนะครับ ไปครับ กันไว้ก่อนครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แต้มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นเพื่อความสนุกนะครับ จังหวะนี้นะครับ เอาโคนขึ้นหรือจะเอาเม็ดขึ้นดีครับ อืมเอาโคนขึ้น ทิ่มทิ่มขึ้นไป เอาเม็ดขึ้นดีกว่าครับจังหวะนี้นะครับ โคนตัวหลังเราก็จะเสริมขึ้นไปได้นะครับ จังหวะนี้ยังไม่มีอะไรครับนะครับ หรือเราจะ ทิ่มไล่ม้าไปก่อนก็ได้นะครับจังหวะนี้นะครับ ให้ม้าเขาเสียจังหวะนะครับเราก็ต้องกลับไปตาเดิมนะครับเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ จังหวะนี้เราปู เบี้ยขึ้นไปเลยครับ นะครับยึดพื้นที่ให้หมดนะครับจังหวะนี้นะครับ อืมคู่ต่อสู้ก็ไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจเราหงายได้ไหมครับจังหวะนี้นะครับ เราหงายเขาก็กินสองนะครับ ยังไม่เอาครับไปครับไล่ม้าอีกครับ ม้ากระโดดลงมาก็กินนะครับ หรือเขาจะกินโคนเลยครับจังหวะนี้นะครับ อืม คู่ต่อสู้ถอยไปแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ถอยไปนะครับ เราจะเอาไงต่อครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เรากินเบี้ยไปก็ได้นะครับกินเบี้ยนะครับเขาใช้โคนกินเราก็เอาเม็ดแทงนะครับ อืมนะครับก็น่าสนใจอยู่นะครับไปครับ ไปครับ เราได้หงายตัวนะครับจังหวะนี้นะครับ ถ้าโคนเขาถอยก็หงาย ค่อมนะครับ ค่อมโคนค่อมม้านะครับ จังหวะนี้นะครับ ฝั่งขาว อึดอัดนะครับ หมากเตี้ยนะครับก็ เปิดหมากไม่ค่อยดีนะครับฝั่งขาวนะครับ ก็บางเกมอาจจะมีได้เปรียบเสียเปรียบก็ ปะปนกันไปนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อืมจังหวะนี้นะครับเขาไม่สนใจนะครับ เขาไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจอย่างนี้นะครับเรา กินไปก่อนใช่ไหมครับ กินไปก่อนครับเอาเอาเปรียบนะครับ เอาเปรียบสักหมากก่อนนะครับแล้วก็ เสริมโคนขึ้นไปครับจังหวะนี้นะครับ อืมจังหวะนี้นะครับ เราก็ ยังไงดีอ่ะ เราลุกไปก่อนครับจังหวะนี้นะครับ ลุกไปก่อนครับ ลุกเดี๋ยวได้หงายนะครับ นะครับ เรือฝั่งขวาก็ สามารถออกได้นะครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นไปก็สามารถออกได้นะครับ อืม จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ผม ทิ่มเบี้ยไปก่อนครับ เรือเขาหน้าขุนของเราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ตากดแต้มนี้นะครับ ยังไม่ต้องขยับนะครับ ยัง น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะเอาไงครับ อืม คู่ต่อสู้กินมาแล้วนะครับ เราก็เอาเรือกินไปครับ โจมตีเม็ด อ่า โจมตีเบี้ยนะครับ ขออภัยครับ จังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เรา เราเอาไงดีครับ จังหวะนี้นะครับ โยนเบี้ยเลยไหมครับ จังหวะนี้นะครับ แต้มนี้นะครับ โยนเบี้ยเลยดีไหมครับ โยนเบี้ยขึ้นไปนะครับ เขากินเรากินลุก อืม ดีไหมเอ่ยครับ จังหวะนี้ ไปครับ ลองดูครับ เอาม้าขึ้นนะครับ น่าจะเร็วกว่านะครับ แต่เขาก็ยังมีจับพินสองนะครับ ถ้าผมโยกม้าขึ้นไปหน่อยนะครับ เขาก็ยังมีจับ กินสองเบี้ยตรงกลางนะครับ ก็ลองดูครับ ว่าเราจะมีจังหวะทำเขาไหมครับ ลุกไปก่อนครับ อืม จังหวะนี้เขาจนเลยไหมครับ จังหวะนี้นะครับ น่าจะจนแล้วนะครับ ก็ ลุกเข้าไปนะครับ มีรูเดียวนะครับ ก็มีรูเดียวนะครับ ที่เขาหลบได้ก็ลุกซ้ำอีกทีนะครับ ก็จนแล้วนะครับ ก็ไม่น่ารอดแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ลุกอีกทีเดียวครับ มาครับ มาเจอ มาอยู่กับ เกมที่สองนะครับ กับคุณหมีภูเขานะครับ โอ้โห มาแล้วครับ แต้มเกือบพันเจ็ดนะครับ จะรอดไหมเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จังหวะนี้นะครับ คุณหมีภูเขาก็ เปิดม้าเทียมมาเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราก็ยังไม่สนใจนะครับ เขาจะทิ่มใส่ม้าเราหรือเปล่านะครับ อืมคุณหมีภูเขานะครับ เอาโคนขึ้นมานะครับ เราเก็บขุนก่อนครับ เดี๋ยวมาโจมตีกันฝั่งขวานะครับ มาครับ อืมเขาหลบนะครับหลบเราก็ตามครับตามไปกดครับ อืมขึ้นมาแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อืมเราจะเอาไงดีครับ คุณเหมยภูเขาจะเอาไงดีครับ คุณเหมยภูเขาน่าจะ เอาเบี้ยทิ่มเราแน่เลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ อืม ถอยม้าก่อนดีกว่าไหมครับ จังหวะนี้นะครับ ถอยม้าครับ เราทิ่มมาผมก็ ดันเบี้ยปิดไปเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ ดันปิดไปเลยครับ นะครับ จะได้ไม่เป็นภาระกับลูกหลานนะครับ เขาก็มาโจมตีฝั่งนี้เราแทนนะครับ ไปครับขยับขยายตัวครับ เขาจะทำอะไรครับ ก็ยังไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวมาเล่นฝั่งซ้ายต่อนะครับ ไปครับ ไปครับ อืม จังหวะนี้นะครับ เอาไงดีครับ ไปครับ ให้เขาทิ่มปิดมาครับ ก็ยังไม่สนใจครับ จังหวะนี้ยังไม่สนใจนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาเล่นกันตรงกลางนะครับ อืม จังหวะนี้เขาจะทำอะไรครับ โดดไม้ขึ้นไปเลยครับ จับเบี้ยครับ อืม ไปครับ กินครับ ไปครับ อืม ถอยมาครับ ให้เขากินม้าไปเลยครับ อืม ทำอะไรครับ จะทำอะไรครับ มาครับ ต่อไปเลยครับ อืม ถอยครับ ไปครับ ไปครับ เอาเรือออกครับ อืม จังหวะนี้เขาก็ เอาม้ามากันนะครับ เอาม้ามากัน เราจะทำยังไงต่อดีครับ จังหวะนี้นะครับ ก็เดินดูเชิงไหม ยังไม่รู้จะทำอะไรครับ อืม ไปครับ จะทำอะไรครับ กินฝั่งนี้เหรอครับ ไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับ มาครับ ไปครับ อืม หมาลงมา หมาลงมาทำอะไรครับ ก็ยังไม่น่ามีอะไรนะครับ จังหวะนี้นะครับ ไปครับ จับกินหน่อยครับ ถอยม้าไป ถอยม้าไป ไปครับ จับไม้ครับ อืม จับเปี้ยครับ ก็ตอนนี้เวลาก็เป็นรองครับ เวลาผมจะทันไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อืม จังหวะนี้นะครับ ถ้าเรายกม้าขึ้นไปจับเบี้ยนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ปากเราไม่พอนะครับ อืม จังหวะนี้เอาไงดีครับ ก็ยังไม่รู้ทำอะไรครับ มาครับ ปล่อยมาครับ อืม จะทำอะไรครับ ไปครับ สู้เลยครับ เปิดสู้เลยครับ ไม่สนใจแล้วครับ จังหวะนี้นะครับ อืม เขาก็ไม่กินนะครับ เขาก็ไม่กิน ไม่กินแล้วก็กินนะครับ จังหวะนี้นะครับ อืม ครับ จับเบี้ยครับ เบี้ยน่าจะฟรีนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เบี้ยฟรีนะครับ จังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้จะทำไงครับ คุณหมีภูเขานะครับ อืม จังหวะนี้นะครับ ผมเปิดไปไหนได้บ้างครับ นะครับ เปิดเบี้ยกิน อ่า เปิดม้ากินเบี้ยดีไหมครับ เนี่ยครับ กินไปก่อนครับ กินเล่นๆไปก่อนครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาจับม้าอีกนะครับ อืม เขาปิดนะครับ เขาปิด จังหวะนี้นะครับ เขาปิด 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 เขาปิดก็ถอยกลับมาครับ เดี๋ยวเราแทงลุกได้นะครับ จังหวะนี้นะครับ เอาเบี้ยแทงลุก อ่าเขารู้ตัวก่อนนะครับ อืม จังหวะนี้เอาโคนขึ้นไปครับ อืม โคนยังขึ้นไม่ได้นะครับ จังหวะนี้โคนยังขึ้นไม่ได้ นะครับ โคนขึ้นไม่ได้นะครับ อืม เอาไงดีครับ จังหวะนี้ เวลาเราก็จะหมด เอาเม็ดถอยมาก่อนครับ นะครับ เม็ดมันล่อเป้าม้าอยู่นะครับ จังหวะนี้นะครับ อืม เขากินแล้วนะครับ เขากินนะครับ เขากินผมก็กินด้วยนะครับ กินด้วยนะครับ เวลาผมจะทันไหมครับ จังหวะนี้นะครับ กินเบี้ยมีไหมครับ อืม ยังไม่กินดีกว่านะครับนะ ยังไงดีครับ ยังไม่กินครับ จังหวะนี้นะครับ เดี๋ยว เอาโคนขึ้นไปนะครับ เขาก็อยากลำบากนะครับ เอาโคนขึ้นไปแทงนะครับ จังหวะนี้นะครับ โคนขึ้นไปแทงครับ คู่ต่อสู้จะทำไงดีครับ คุณเหมภูเขานะครับ อืม จังหวะนี้เขา ทำอะไรครับ เปิดครับ เขาจะต้องกลับไปปิดที่เดิมนะครับ กินไปเลยครับ จังหวะนี้นะครับ ไปครับ มาครับ ออกไม่ได้ครับ ไม่ให้ออกครับ กันไว้นะครับ เรือมาข้างหลังบ้านเราไม่ได้นะครับ ต้องกันไว้นะครับ เอาเรือมาก็ต่อก็กินเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้เขาต่อม้าเรานะครับ อืม ต่อม้าเราเราจะกินดีไหมครับ ต่อม้าก็ต้องกินนะครับ กินไปครับ อืม ไปครับ ไปครับ จะสู้จะเอาไงดีครับ ไปครับ ก็อาจจะออกเสมอได้นะครับ จังหวะนี้นะครับ กินไปเลยครับ ไปครับ ไปครับ อืม ไปครับ ก็ผมน่าจะแพ้เวลานะครับ น่าจะแพ้เวลานะครับ ก็ทางหมากด้วยนะครับ เขามีเบี้ยหนึ่งตัวก็อาจจะแพ้ได้นะครับ จังหวะนี้นะครับ ลุกไปครับ ไปครับ ครับ ไปครับ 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 ไปครับออกครับ ไปครับ ไปครับ ขึ้นครับ ไปครับ ก็น่าจะแพ้เวลานะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ